ข้าวเหนียวแห้งเด้อนี่เด้อ
นี่เอามาใส่กันนี่บัดเราตำแล้วมันก็ออกมาเป็นแนวนี้นี่เด้ อันนี้นี่ <coughs> สิเฮ็ดเหมียงเมืองหลวง คือว่าจมอยากอยู่บ่เศร้า
เอาข้าวแห้งหั้นมาตำก่อน หลังจากตำมุ่นๆแล้วแล้วก็เอา
บ่ให้มันมุนดอกหมอเขาเฮ็ดให้มันแตกออกจากกันซื่อๆเอามาทอด
เออ เออ ให้มันแตกออกจากกันแล้วก็ เอามาทอด อืม
อยากทอดเป็นก้อนเป็น
เก็บหลังจากทอดเสร็จแล้วแล้วก็ถอกออกจากน้ำมันเอาปล่อยไว้ เออ อันนั้นที่ให้มันแห้ง
ให้มันเย็นเบิด
ถ้าให้มันเย็นหมดแล้วก็
เอาไปบด
นี่เอาไปบดบาดนี้
โอ้ไว้ก็ นี่เด้ออันนี้นะ ดยว ใส่อันนี้ใส่สีดลงไปน้อยหนึ่ง พอให้มันนัว ถ้าเจ้าอยากเฮ็ดเทื่อหน้าเจ้าก็เฮ็ดแบบนี้ ถ้าแม่นข่อย อันนี้บ่ได้เฮ็ด คันเจ้าอยากเฮ็ดให้ข่อยกิน นี่ มันหน้าที่เขาใส่มะขามเปียกแต่ว่าเฮาบ่มีเฮาก็ใส่มะขามฝุ่นเอาก็ได้อันนี้ให้มันสม อยู่ใส่ก็มีดอกมะขามฝุ่นค่ะ ใส่น้ำปลาแดกน้อยหนึ่ง นี่ หัวดูบ่ออก อืมใส่เป็นเป็นนัวน้อยหนึ่ง
นี่
ใส่เกลือน้อยหนึ่งก่อนอย่างว่ามันมันเค็มนะมันเอาออกบ่ได้ คือสิพ่ออันนั้นนี่เนาะมันมุนนี่เนาะ จะว่าบ่
อืม
ใส่เกลือ นัวนัว บวงหนึ่ง มักหวานใส่หวาน อืม เอาละ อืมได้แล้วบอกมานี่ ต้องเฮ็ดได้ ปลามันเย็นเฮาก็ถองน้ำใส่นี่เฮาก็ตำกินบาดนี้ยากเนี้ย เขาเฮาน้อยเดียว อืมนี่เด้ ปลามันเย็นเฮาก็มาถอกใส่แล้วก็แล้วนะมีแต่ตำตำเข้ากันแล้วก็กิน บ่มีอิหยัง แล้วก็อันนั้นมักพริกคันคันคันมักเผ็ดเฮาก็ เจียวบักพริกบักพริกหน่วยหั่นนะเฮาทอด ทอดแล้วกับอันหัวสิงไข่ซอยหัวสิงไข่แล้วก็ แล้วก็อันนั้นหั่นนะอิหยังมักถั่วดินเออละมีเท่านี้นะ
หมักถั่วดินหมักพริกแห้ง
เออบักพริกบักพริกแห้งทอด
หมักพริกแห้งทอด
อืมมักมักถั่วดินแล้วก็หัวสิงไข่
มากับหมักถั่วดินแต่ก็ซอย
หัวสิงไข่
กัวสิงไข่ใส่ มาแล้วก็เฮ็ดเป็นเมี่ยงข้าวแห้ง
เออบ่แม่นสิตำใส่กันเด้
เมี่ยงข้าวแห้งกิน
อืม
อืม
ใส่คนละอันนี้เฮาก็จับใส่เอาบัดนี้คันอันนั้นเฮากินกับผักสู้
เกินมันน้ำตัวนี้นี่แล้วก็ปะไปให้มันเย็นก่อนแล้วมันก็จึง
เออปลาให้มันเย็น
ปรับเฮาปลามันเย็นเฮาจึงค่อยถอก
เออเอาถอกใส่นี่เออ
ถอกเอามาใส่นี่ครับปลาแต่เฮาก็มาตำเนียนใส่กัน
เออแล้วก็มากินบ่ได้ยากนะ
อืม
มันแซ่บ
เกิดมาหลังจากกันนั้นเนี่ยเครื่องที่กินประกอบมันก็มี
ผัก ผักสู้
ผักซู
ผักอีเลิศคันมี
ผักผักกันนะที่กะหล่ำปีแม่นบ่
ผักสู้หั่นแหละ
เออ ผักซูผักกะกะหล่ำปีหรือว่าปะเฮาก็เอาบักบักพริกแห้งเพิ่นเอามามาทอด
อืม
มาก็เอา หัวสิงไคเอามาซอยบางๆ
อืม
มากับหมัก หมักอิหยัง หมักถั่วดินเนาะ
อืม
อืมเพิ่นหลังจากนั้นแล้วเฮาก็เอามาเนียนใส่กับกับข้าวหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งปั้น เมี่ยง
เอามาใส่ในห่อเฮาหั่นนะห่อห่อเมี่ยงค่ะ
เอออันนั้นที่เฮาเฮ็ด เฮาเฮ็ดเป็นเมี่ยงกิน
น้ำซุปที่เฮาเฮ็ดไว้หั่นนะ อืม พอเอาหน่อยน้ำซุปบ่ใส่เนาะ จะลองสิมค่ะ นี่เนี่ย
เจ้าเจ้าซีมโลดเจ้าซีมโลด
นี่จับเอา
เอาเจ้าซีมเองโลด
แสบไปจังสั่นละ เนี่ยของแห้ง พอเนาะ
ตักเอาตอนตอนมันเนื้อที่ใส่
ป้าหั่นละเอาไว้ใส่เฮ็ดแนวอื่นก็ได้มันอันจะ เอาใจ โอ้ยขวด มาเบิ่ง เบิ่งเด้อ มันเผ็ดอยู่แหละเพราะว่า มันถืกบักพริก มีหยังแหน่ค่ะ
มีหมากถั่วดิน มีหัวสิงไค กับหมากพริกทอด หมากพริกแห้ง นี่เด้ อันนี้ก็กินแกมกันกับผักสู้นี่ อืม ตัวอย่างนี้ก็นัวนัวนี่ อืม นัวนัว อืม อืม เนาะ